ใจตัวเองฮ่าฮ่ากลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับพี่น้อง
อ่า เจ้าสวัสดีครับ
อ่ะวันนี้ คอนเทนต์คืออะไรครับคุณบีม
คอนเทนต์เหมือนทั้งทีมแต่ลงแรง มันแปลกๆกันดิ
เออมาอีกแล้ว
แปลกๆกดแล้ว
mage ทั้งทีมอีกแล้วไปเริ่มกันเลย
เออ ดีแล้ว
mage ทั้งทีมอีกแล้ว
ดีแล้วไม่ carry ทั้งทีมไอสัตว์บ้าที่หาย
โอ้แค่ carry ทั้งทีมก็ชิบหายดิ
เออ carry ทั้งทีม
คุณแน่ใจ
เฮ้ยกูแน่ใจ
เดี๋ยวคุณแน่ใจแล้วใช่ไหมครับว่าคุณจะเอา mage ทั้งทีม
เฮ้ยแน่ใจตัวนานาเยอะไอสัตว์มึงอย่าลืม
มันก็ใช่อ่ะหรือว่าจะต้นเกมมาจัด first blood ก่อนเลยไหมเอาไหมจัด
เออสนใจสนใจเออ
first blood แล้วก็เขาแยกย้ายกันเติบโตเอาไหม
เฮ้ยไปป่วนป่าแม่งเลยปะ
ซึ่งก็คือทุกคนเลือก mage ตามใจชอบ ก็คือเลือก mage ตาม
อีเนี่ยนี่ไง
เลือก mage กันให้หมด เลือก mage กันให้หมด แดงแดงเถือกเลยมึง ใช่ใช่ทีมต้องการ mage เออรบกวนแบนฟอร์ให้หน่อยครับผม รบกวนแบนฟอร์หน่อยครับ
ไอ้เหี้ยคอนเทนต์เหี้ยมากคอนเทนต์เหี้ยมาก
โอเคครับขอบคุณครับ โอ้โหอย่า ให้รู้นะใครมันคิดคอนเทนต์นะเดี๋ยวไปต่อยให้
เป็นไงบ้างต้นเกม
เป็นไงบ้างหายละ first blood ไปแล้ว
first blood แล้วเห รอ
first blood ไปแล้ว
อ๋อพีมัน first blood เหรอ
ทรมานใช่ทรมานทรมานจริงเอา mage มาฟาร์มเอา mage มาเล่นทั้งทีมโคตรทรมานเลย น้อยเอา fighter มาเล่นก็ยังดีนะเพื่อนนะ
เหี้ยยิ้มแฉ่งเลยอนาคตอ่ะ
มันแปลงร่าง มันจะบอกหรือว่ามันแปลงร่างไปยัง
เฮ้ยกระทืบแล้วกระทืบแล้วเออเออได้หมดได้หมดได้หมด
เอาไอ้ห่าเฮ้ยได้หมดสวยงาม
ได้หมดเออได้หมดเออไอ้เหี้ยถ้าชนะนะกูนี่แบบไอ้เหี้ยคอนเทนต์ดีที่สุด
คือกูพูดวีมกูพูดตามตรงนะถ้าหากว่าเกมนี้ชนะนะโอ้โห คือมึงไม่ใช่แล้วเฮียถ้าเกมนี้ชนะมึงมันคือฝั่งตรงข้ามคือโง่ฮะ
ชนะนะคุณ
คือถ้าหากว่าเกมนี้ชนะคือฝั่งตรงข้ามโง่โง่มากเลยนะ คือตาเนี้ยอาเลนมันโดดถ้าอาเลนมันโดดขึ้นหัวใช่ป่ะอาเลนมันโดดขึ้นหัวใช่ป่ะลงมาทำมันก็โดนกูล็อกอย่างเงี้ย
เออ อาเซงก้า
แต่ตอนเนี้ยอาเลนมันอยู่ไหนก่อน
มันอยู่กลางกำลังลงไปล่างระวังด้วยลงมาแล้วลงแล้ว
มวยหมดโอ้ยเดี๋ยว ล้าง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 แล้วแย่แล้วมันมาแล้วมาแล้วมันมาแล้ว
อาเลเตอร์ อาเลเตอร์วิลาง ไอ้เหี้ยอาเลเตอร์วิลางไอ้สัตว์
โอ้ อาเตอร์ล้าง เราคิดสภาพ อาเลเตอร์ออกล้างไง ก็คิดสภาพดิแบบอเลเตอร์มึงออกล้างโอ้โหโคตรรั่วเลย
เอ้ยเหี้ยกูรู้มาตั้งแต่ตอนที่กูเห็นแล้วนะ เฮ้ยเอ้ยกูหยุดขำไม่ได้เลยสัตว์
ไป ออกไปออกไปอะไรออกไปออกไปเดี๋ยวนี้อะไร
เรื่องแต่คิดคอนเทนต์แล้ว กูหยุดขำไม่ได้เลยสัตว์
เคนขาเคนไอสัตว์ขาเคน
เข้มหมอเข้มหมอ
ปลามึงยักษ์ปลาหมึกปีศาจ
เข้มหมอเข้มหมอเข้มหมอปลาหมึกทอดดิเหี้ย
ล็อกเหี้ยอะไรมึงเนี่ย
เอา
เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วนาคอสเฮ้ยต้องตายนะนาคอสต้องตายนะ
เรากูของเกิดจาก
ต้องตายแล้วแหละนาคอสต้องตายแล้ว โอ้โห
เตยอีเฉย
โลมันมาซ้อน มาแล้วพ่อมาแล้วช่วยด้วยช่วยด้วย
ตัวใหญ่ที่หายเลย
ช่วยด้วยพ่อมาแล้วพ่อมาแล้ว
นี่ไง นี่ไงนี่ไงโอ้โหเหี้ยโดดว่าว
ล็อกอะไรของมึง
ไอ้เหี้ยเครื่องแหลกชิบหายเลย
โอ้โหกูอย่างชอบเฮ้ยกลางกลางกลาง
อาชาก้าอาชาก้าทานาคอส
กลางก่อนกลางก่อน
อาชาก้า
กลางก่อน เออ
ไอ้สัตว์ คอนเทนต์โคตรรั่ว
ห้ามเข้ามานะเว้ยมึงห้ามเข้ามานะเว้ย
หมาดุ
ดูใช่
หมาดุระวังนะมึง
หมาดู
หมาดุไอ้เหี้ยเอาตาย้ตายหมดตายหมด
ใช่โอ ย ล้างผมไม่มีนะล้างผมไม่มี
เฮ้ย เฮ้ยตายหมดนะไอ้เหี้ยตายหมดนะตายหมดนะ
ขอโทษค่ะ เออเดี๋ยวเอ้ย
หมีจัดการมันลูกหมีจัดการมันหมีหมีเอ้ย และ
มีอุ้ยสวยงามโอ้โหยกต้องยกเครดิตให้มวย
1 hour later.
เล่นแล้วอย่าแพ้แค่นั้นเอง โอเค
เฮ้ยเกมสูสีอ่ะแต่ป้อมไม่สูสี
เดี๋ยว ใส่ก่อน
เฮ้ยเหี้ยเหี้ยอะไรวะน่ะ
เอาของใส่
เฮ้ยวัตเตอร์เฮลนาคอสโคตรเก่งเลยเฮ้ยได้ได้ได้ ได้หมดได้หมดแนทได้แนทมาดาคี
ตายหาไปละ
เออ
โอเค เฮ้ยหมดดันไปดันป้อมไปดันป้อมด่วนเลยดันด่วนเลยไปยิง damage ของ mage ยิง mage ดันป้อมใหม่เยี่ยงคิดดู
เฮ้ยยังดู อุ้ยตายเรียบร้อย
นี่ตายคาป้อม นี่โดนล็อกไปล็อกไข่ล็อกขาเฮ้ยดัก
เหี้ยเลย เฮ้ยได้อีกได้อีก
เออมวยถอยมวยมาดักเรา นาคอสมาเดี๋ยวนาคอสมาดัก
เล่นหน้าดันบนก็ได้นี่นะ
เดี๋ยวดัก นา
หน้าดันบนได้
คอส
ไม่ได้ไม่ได้แล้ว
เดี๋ยวมาเดี๋ยวผมล็อกเดี๋ยวซัดนาคอส
โอ้ยเคลียร์ล่างก่อน
เอาอะไรดีกว่าเอาอะไรดีกว่า เอาอะไรดีกว่า
ไอ้เหี้ย
เอาอะไรดีกว่าโอเค
ไอ้เหี้ยแต่
ถอยเฮ้ยคือเล่นไอ้เหี้ยคือเล่นเมจทั้งทีแม่งทรมานชิบหายเลยว่ะบี
เออแต่นั่นได้นะถ่ายเกมไหวนะ
คือโคตรทรมานอ่ะ
ถ่ายเกมไหวนะ
ให้เกมไหวหาเลยล่ะ ฝัก
ระวังระวัง
โอ้ โอ้โหโหแหลกแหลก
กูล้างแล้วนะ
แหลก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 มากแหลกมาก
ขนาดกูล้างนะ นี่ทำไม
คือแบบคือ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ทรงเนี่ยคือต้นเกมอ่ะคือทรงมาดีนะเว้ยช่วงกลางเกมอ่ะทรงดีนะแต่พอท้ายช่วงต้นเกมท้ายเกมมันแบบ คือ
ทำไมเกมกูค้างหน่วงไว้อะ
เฮ้ยเดี๋ยวกันได้เหรอ เฮ้ย
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
จัง เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
ก็เฮียแล้ว
กันไม่ได้
ก็เฮียแล้ว ทำไมเน็ตกูมันปิงวะ
เฮ้ยเฮ้ยแต่เกือบสวยแล้วแต่เกือบจะสวยแล้วเกือบจะสวยแล้วเกือบจะสวยแล้ว
ไอ้ ไปไปไป